ลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสะพพุทธานังอาคาปะโตปโมทเตสุนาค
หลบก่อนลูกหลบหลวงพ่อก่อน
ตัง สุมังครังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเตปทักขิเน ชยันโตโพธิยามูเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาปโพธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังครังสุปปาตังสุหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินังปทักขินานิกัตตวานรพันตเตปทักขิเน ชยันโตโพธิยามูเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสะพโพธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังครังสุปปาตังสุหติตังสุข